ถึงมาหน่อยเนาะ ไปค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาลุยป่า ไปหากินหาอยู่ของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ให้ยึดเราไปก่อนเนาะ จะได้ขี่หลังบ่เนาะมื้อนี้
ก็สิได้ขี่ตัว
<laughs> ไอ้ยึดสวัสดีค่ะ
เออ
เพิ่นเฮาสิข้ามหนีไป โอ้ย เป็นแผนน้องข่อยเลยพี่น้อง ข่อยเดินมาทางนี้ <laughs> ได้ขี่หลังข้ามฟาก ไปค่ะ ไปลุยน้ำกันค่ะ แต่ตอนนี้เฮาก็สิลุยน้ำไอ้อิดก่อน ข้ามน้ำไป ดีๆ เด้อพ่อ
บอกมันเลย ตอนมันลุกขึ้นมันอะไรนะ ถอยไปเห็นไปเลยเยอะเลย ตอนมันลุกขึ้นมันอะไรเนี่ย บอยใส่เกือบบูด เกือบบูด
มันเป็นแผน มันเป็นแผนน้องข่อย
ขี้ตะไคร้
มาทดสอบ
เอา
ไปทดสอบ ให้ยินว่าลาวแข็งแรงบ่พี่น้อง
ฝนรินนี่เนาะ
แม่นบ่ เนี่ยน่ะ ไปค่ะพี่น้อง
นี่ก็เอิ้นต้นบก อะไรบ่แม่นหรอก
ต้นบอกว่าขี้มด เอามาใส่รองเท้าพ่อ มันต้องเข้าไปในป่าพุ่น น้ำ ไปกับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาลุยไป คือจังสิเห็นป่าอยู่ข้างหน้าเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ
รองเท้าไปก่อน
ไปค่ะพี่น้อง
โอ้ย มีเสือกกล้วยมาหน่อย
เพิ่นมาเลี้ยง คนนั้นมาเลี้ยงงัวค่ะ อุ้ย ว้าย พ่อใหญ่อีก อุ้ย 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 พี่น้อง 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 นั่น พ้อแล้ว เฮาพ้อแล้วค่ะ ว้าย พ้อ เข้าไปเลย เข้าไปเลย อู้ พี่น้อง เบิ่ง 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 พุ่นน่ะ ว้าว อลังการมากเลย ตื่นเต้นพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็นบ่เต็มเลย งามเลยพี่น้อง
ดอกงามๆ ครับ
เก็บเลย เอาหันเลยได้ป่ะนะ
โอ้ย ตรงบนแล้วก็เลยครับ
ป๊าดพุ่นน่ะ ขึ้นบักงามเลยพี่น้อง
พี่น้อง
หักบ่ มื้อหน่องามๆ เลยพี่น้องพุ่น เดี๋ยวนะ เธอหักแล้วเธอกำ กำ กำ กำใส่มือไว้แล้วล่ะ แล้วค่อยมาวาง มันจังเบิ่งงาม คือจังเขาหัก พี่ เอา โอเค ป๊าด หน่องามๆ พี่น้อง พุ่นน่ะ อ่อนๆ งามๆ เลยพ่อ หักเอาหน่ออ่อนๆ เลย หักขอนั่นมาเสียดายเนาะ หล่นไป อ่อนๆ เนาะพี่น้อง อ่อนๆ เลยพี่น้อง สวยๆ งามๆ ค่ะพี่น้อง
โอ้ หน่องามมากเลยครับพี่น้องครับ งามๆ ครับ งามๆ เลยครับพี่น้อง
พี่น้อง โอ้ สวยงามค่ะ
น้ำพริกกะปิแม่พี่น้อง
นั่นกำลังจะมา น้ำพริกกะปิ อ๋อ พี่น้องอ่อนๆ ค่ะ อ่อนๆ ค่ะ เลย ป๊าด พี่น้อง หน่องามๆ อยู่ข้างในนั่นค่ะ อีกหน่อหนึ่ง หน่อสวยๆ ค่ะ อวบๆ เลย อวบเลยพี่น้อง อ่อนๆ อวบๆ เลย ต้มแจ่วแกงกะสิกรอบพอดีเลยค่ะ อ่อนๆ เลยพี่น้อง อ่อนๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เห็นไหมเนี่ย กำลังโตงามๆ เลย สวยๆ ค่ะพี่น้อง
กำลังออกหลายเลยพี่น้อง โอ้ น้ำพริกกะปิต้องมาครับ
ไปค่ะพี่น้องเฮาเลาะต่อค่ะ มีฮอยเผาอยู่พี่น้อง มีฮอยเผาอยู่ พ้อแล้วบ่พ้อ พ้อแล้วบ่ อีกแล้วเนี่ย <laughs> ว้าดพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ <laughs> ใส่ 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 หลายบ่ หลายบ่ หลายบ่
มาหักไปนำ
เอ้า มีควายคนหักไปนำแล้วก็มีพี่น้องพี่น่ะ พี่ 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 นู่น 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 นี่ โอ้ แต่ว่าหมู่เพิ่นก็หักไป น่าสิเป็นพวกกัน พวกพี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง นี่ นี่ เพราะว่าอันนี้อยู่ใกล้ทางย่างแน่ พอได้อยู่ พอเห็นนั่น ยาวอยู่ก็มี
พี่ เพิ่ม พี่ เพิ่มหลายเลย อู้ หน่อใหญ่มากเลยเด้อ
นู่น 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 ไอ้อีเห็นอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง หน่อใหญ่มาก ไปเบิ่งนำลาวค่ะพี่น้อง ไป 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 โอ้ โอ้ ว้าว
โอ้ นี่
พุ่นน่ะ ว้าว
อยู่ข้างในนำ
พี่น้องอยู่อันข้างในพุ่นค่ะ
โอ้
ใส่ ใส่ โอ้ เบิ่งนะ
งามๆ ครับ
เป็นยอดงามๆ ค่ะพี่น้อง
แต่อาจสิมุดเข้าไปข้างในนะจักหน่อย
นั่นน่ะ หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งอยู่ข้างใน เห็นปะ นู่นน่ะ เห็นปะ
โอ้ เลิกๆ พี่น่ะ
พี่น้องพุ่น ทางพุ่นก็มีค่ะนะ อันนี้ขึ้นไม้คือกัน ข้างในพุ่นก็มี นู่น ข้างใน ใน นู่น ในฝั่งพุ่น อีกแล้วหาก่อน
นี่ครับ โอ้ งามๆ ครับ
อ่อนๆ เลยค่ะพี่น้อง ว้าด พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย อย่างหลายได้ มีแต่หน่องามๆ ค่ะ ทางเทิง แม่อีทแล้วไปเบิ่งฝั่งทางพุ่นก่อนค่ะพี่น้อง ว่าเข้าทางพุ่นได้บ่ แต่ว่ามันหังขึ้นทาง เข้าทางนี้บ่ได้ ไปค่ะ ไปเบิ่งนำไอ้อีทค่ะ ฝั่งทางพุ่น นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮากลับมาเบิ่งทางนี้ก่อน อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งโน้นมันก็สิเข้ายากแน่ โอ้ มีแต่หน่องามๆ พี่น้องพุ่นน่ะ ปาด สวยมากๆค่ะพี่น้อง อ่อนๆเลย ขึ้นอ่อนๆเลย นี่ อันนี้ก็ขึ้นสูงแน่จักหน่อย แต่ว่าก็ได้อยู่ ป๊าด หน่อข้างในคืองามแท้ พุ้น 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 หน่อสวยๆ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง นะ งามเลย อ่อนๆ หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ขึ้นเทิงๆก็มีค่ะ อันนี้เพิ่นก็สิเริ่มยาวขึ้นไปแล้วค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะ อันนี้เริ่มยาวขึ้นไปแล้ว อันนี้ก็แตกงามๆค่ะพี่น้อง อ่อนๆเลย ป๊าด พี่น้อง นี่หน่อหนึ่งนี่ บ่เห็นเพิ่นนี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง นี่ เคลียร์ให้พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่ง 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 เบิ่งพ่อ หน่อนี่บักอ่อนอย่างงามเลย นี่ นี่
หน่อหลายอยู่
ป๊าด เบิ่ง นั่นๆๆๆ โอ้ อ่อนๆ หน่อใหญ่ๆเลยพี่น้อง ว้าว เป็นความโชคดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาบ่เสียเที่ยว มื้อนี้มากับบ่าวต้นบ่าวกร แต่ว่าแยกไปคนละทางค่ะพี่น้อง อันนี้ได้เลาะกับไอ้อิดมาเข้าโซนนี้ค่ะ พุ้นไอ้อิดแล้วอยู่ฝั่งทางพุ้น อันนี้อยู่หม่องนี้ก็สิ อัน ทางพุ้นมีบ่พ่อ
มีหลายอยู่แต่เขาเจ้าหักไปหมดแล้วแม่
อ้าวเหรอ โอ้ เป็นตาเสียดายแท้
เจ้าหักไปหมดเลยสองสามงอหน่อ
อ๋อ มีฮอยคนหักไปแล้วพี่น้อง
แต่ว่าคันมาอีกจัก 3 มื้อนะ แต่ว่าหน่อโป่งหลายหลาย
อีกจัก 2-3 มื้อเดี๋ยวเฮามาเลาะอีกที่หนึ่งค่ะพี่น้อง ได้บ่พี่น้อง แต่ว่าน้ำก็หลายแน่ให้อีก
แต่ว่าอยู่ข้างในอะ
ป๊าด หน่องามแท้
หน่องาม แต่ว่าอยู่ข้างใน
หน่อสวยๆเลยพี่น้องพุ้น
แต่อาจจะหาถึงยากก็จะได้
อยู่ในกลางกอเลย หน่องามๆ พี่น้องงาม
นี่ครับ
ป๊าด เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ อ่อนๆค่ะ อยู่กลางกอมีแต่หน่ออวบๆค่ะพี่น้อง อ๋อ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งโอ้
เสียงหักครับ
เสียงหักดังพรวด
โอ้เลยพี่น้อง ค่อย
ไหนมาโชว์หน่อยสิ
โอ้
นั่นน่ะพี่น้อง อ่อนๆเลยค่ะ
อ่อนๆเลยครับเนี่ย
อ่อนๆเลย หน่อไม้ไฟค่ะพี่น้อง โอ้ แกงแซ่บๆเลยนี่ นั่นหน่อหนึ่งพี่น้อง ทางใน ตึ๊บ พุ้น พุ้นน่ะ หน่องามๆเลย หน่ออวบๆสวยๆค่ะ หมดเลยพ่ออยู่ข้างน่ะ
นี่หมดเบิดแล้ว ฝั่งข้างใน ข้างในคือหมดแล้ว เดี๋ยวแป๊บ
อืม เอาทั้งขึ้นได้ปะ
นี่ บ่หักแล้ว มันโผล่ปลายมาสิ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ไง
อ๋อ
นี่ เออ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
เบิ่งแม่ล่ะ
นี่ครับ
อ๋อ นั่น เออ ได้ทั้งขอมันได้
ได้ทั้งขอเลยครับ
ได้ ได้ ได้
พี่น้อง
ป๊าด อ่อนๆ เลยค่ะ
โอ้ พี่น้อง
ป๊าด
สอนครับพี่น้องเอ้ย งามๆ เลยครับ
อ่อนๆ เลยค่ะ
ชุบ พี่น้อง
อ่อนค่ะ อ๋อ สวยๆ ค่ะ ป๊าด พี่น้อง ขอป่องงามๆ เลย ป่องอ่อนๆ เลยพี่น้อง
อ่อนๆ ครับ
ป่องอ่อนๆ เลย ป๊าด ค่อยๆ ดึง เพราะมันสิหัก ป่องมัน ป๊าด อ่อนแฮงค่ะพี่น้อง อ่อนๆ เลยค่ะ ป๊าด พี่น้อง อันนี้ก็อ่อนข้างใน นี่ โอ้ หน่อคอนี่แบบอ่อนๆ เลยพี่น้อง ป่องอ่อนๆ สวยๆ เลยค่ะ โอ้ อันนั้น อันเผาตรงนี้บ่ทันแห้งเท่าใด แต่ว่าเพิ่นขึ้น เริ่มขึ้นยาวแล้วพี่น้องนี่ เฮามาปอกขึ้นยาว แต่ว่าก็ป่องได้อยู่ค่ะ ป่องอ่อนได้อยู่ ป่องอ่อนๆ เลยค่ะ
งามครับ
สวยๆ
อ่อนมากครับ
ว้า พี่น้องอ่อนค่ะ ว้าว สวยงามมาก อ่อนๆ อ่อนๆ เลยอยู่พี่น้อง
อ่อนๆ ครับ
บ่ใหญ่แฮงแต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะ ทุบๆๆ เอา นี่ป่องนั้นปล่อยต่ำๆ เลยใช่ไหม โอ้ย อ่อนค่ะ อ่อน โอ้ย อย่าให้หักนั่น <laughs> เก็บไปนำ เก็บไปนำ
เอา
เพิ่นน่ะพี่น้อง อ่อนค่ะ ภาพนี่ไอ้ยิดแล้วออกมาแล้วพี่น้อง มาดูพี่น้อง ป๊าดเบิ่ง
ได้แกงไงเลยครับ
พุ่นน่ะมีแต่หน่องามๆ ค่ะพี่น้อง นี่เลย หน่ออวบๆ เลยค่ะ ได้แกงหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง นี่แกงใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้องนี่ โอ้ย หน่องามๆ หน่ออวบๆ อยู่ ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิพามาลุยหน่อไม้ไฟคือเก่าค่ะ เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อเฮาจั่งมาเลาะเบิ่งเนาะค่ะ ไอ้อีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะ มันสิค่ำแล้ว เฮามาค่ำแล้วเนาะ ตะวันคล้อยแล้วมื้อนี้ เดินป่านำกัน ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะ